คุณผู้ชมครับใครดูคลิปนี้อยู่นะครับพลาดไม่ได้เพราะท้ายคลิปเราจะมีของแจกจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่ออุ่นใจนะครับ สวัสดีครับ KoBoyKrush ครับผมวันนี้ผมมีโอกาสมาที่วัดถนนโค้งจังหวัดนครราชสีมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับจากความเดิมตอนที่แล้วฮะที่ผมมีโอกาสมาถ่ายรายการตามตำนานที่นี่โอ้โห FC ให้ความสนอกสนใจมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำมนต์และดูดวงที่จ่ายค่าครูเพียง12 บาทเท่านั้นมีหลายท่านนะครับ inbox มาถามคำถามหรือคอมเมนต์มาบางรายนี่คือทักไลน์มาส่วนตัวด้วยซ้ำเลยบอกว่าจะมาที่นี่จะต้องทำอะไรอย่างไรและพร้อมกับการที่ผมจะมาบอกบุญใหญ่ของวัดด้วยนะครับเขาจะมีพิธีทำเป็นและทำตายต้องบอกเลยว่าพิธีนี้นะครับเป็นพิธีที่วัดเนี่ยทำมาเนิ่นนานมากๆแล้วและต้องบอกเลยว่าปีละครั้งเท่านั้น วันนี้ถ้ามีโอกาสมาที่วัดแล้วผมจะมาอาบน้ำมนต์ด้วยและวันนี้ก็จะมาดูดวงเช็คดวงผมด้วยครับเรื่องราววันนี้จะสนุกขนาดไหนเราไปหาหลวงพ่ออุ่นใจกันก่อนดีกว่าครับไป วัดถนนโค้งตั้งอยู่ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เรียกว่าเป็นประตูสู่ภาคอีสานเลยก็ว่าได้เดินทางจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับการจราจร ทุกท่านครับเทปนี้ผมจะมาบอกบุญใหญ่ต้อนรับช่วงปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์ กับพิธีตามตำรับตำราโบราณโดยหลวงพ่ออุ่นใจได้ทำเพียงปีละครั้งเท่านั้นเรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชมและรับฟังกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือรอบที่3นะครับที่ผมมีโอกาสได้มาวัดถนนโค้งและตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าวาดครับหลวงพ่ออุ่นใจครับกราบนมัสการครับพ่อครับ ต้องถามว่าที่นี่เป็นอะไร
เป็นศาลาบุรพาจารย์ก็คือว่าจะเป็นที่อยู่ของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่โค้งหรือพระครูพิทักษ์ธรรมคุณเนี่ย
ครับ
อดีตเจ้าวาดนั้นท่านเก็บสะสมเอาไว้มา
จะประกอบพิธีอะไรครับตรงนี้
ทำบุญให้อดีตเจ้าวาด
ครับ
แต่ละปีแล้วก็มีพิธีสำคัญสำคัญจริงๆ
ครับ
ก็จะให้เปิดขึ้นมาไหว้สักการะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่โค้ง
อ๋อด้านนี้คือหลวงปู่โค้ง
ใช่
นี่ตอนท่านอายุเท่าไหร่ครับปั้น
ตอนนั้นท่านอายุ
ขนาด
47 ปี 7 เดือน 22 วัน
โอ้โหจำวันได้เลยนะ
ท่านมรณภาพ พิธีค้ำโพเสริมดวงชะตา
ทำไมไม่ค้ำดวงตัวเองครับ
เราจะมีไม้ขนุนกับไม้คูณจะให้ทุกคนเอาชื่อวันเดือนปีเกิดเนี่ยพร้อมผ้าสามสีไปผูกที่นั่น เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวเนี้ยช่วยกันแห่ไปค้ำที่ต้นโพตามโบราณเขาจะบอกว่าเมื่อคนดวงตก
ครับ
หรือคนดวงไม่ดีหรือจะดีก็แล้วแต่
ครับ
ไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่สำคัญที่สุดในศาสนาคือต้นโพจริงๆอ่ะเมื่อก่อนเขาต้นที่แบบว่าประมาณ10 ปี 20 ปีเขาก็ค้ำกันหมดแล้ว แต่ทีนี้เรามีต้นโพใหญ่เราก็เลยว่าเอาเป็นต้นโพ
เพราะว่าที่วัดนี่มีต้นโพอายุประมาณกี่ปีพ่อ
โอ้ตั้งแต่พระอาจารย์มาอยู่ก็เห็นแล้ว
โอ้โห ในพิธีจะมีอะไรบ้างครับ
ใครที่เกิดวันไหนก็ไปบูชาของชุดละ99 บาทแล้วพอ 10 โมงกว่าๆเราก็เริ่มสวดทุกคนก็ยืนอยู่ในพิธีหมด
ครับ
เสร็จแล้วก็สวดเสร็จแล้วก็เชิญเทวดาประจำวันของแต่ละคนเหมือนสรรเสริญว่าปีหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้หรอกเทวดาปกปักรักษาอะไรอะไรเราบ้างแต่ละคนเราก็เลยว่าเหมือนอย่างทุกคนจะคิดว่าตัวเองเกิดวันนี้จะไม่มีเทวดาเทวดาประจำวันประจำเดือนประจำปีมีหมดพอสวดเสร็จก็ไปจุดธูปขอพรกันแต่ละวัน
ถามถึงเรื่องของการอาบน้ำมนต์ที่บอกว่าอาบน้ำมนต์แล้วค่าครู12 บาทมันมีไฮไลท์อันหนึ่งก็คือตัวใบมายาลาบทำไมต้องมีใบมายาลาบ
จริงๆแล้วอาจารย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ความรู้สึกว่าต้องใช้ใบมยราบเอาเกิดความเป็นจริงก่อนความเป็นจริงคืออยากให้คนมีความมุ่งมั่นว่าจะทำให้ตัวเองดี ไม่ใช่ว่ามาอาบน้ำมนต์แล้วจะดี
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่มีความมุ่งมั่นที่ทำให้ตัวเองก่อนเนี่ยจะทำกี่ที่ก็คงไม่ดี
ครับ
เพราะมยราบไม่ต้องไปซื้อไปหา เก็บได้ตามข้างทาง
อ๋อกุศโลบายนะครับ
แต่ประเทศอื่นเนี่ยมยราบเนี่ยเป็นไม้มงคลนะ
อ๋อเหรอฮะ
คำว่ามยราบเนี่ย
อ๋อเป็นไม้มงคล
ใช่พวกญี่ปุ่น
แล้วความน่ารักนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเราสามารถเก็บใบมยราบตามอายุ
ใช่เกินหนึ่ง
ต้องเกินหนึ่งนะครับอย่างวันนี้ผมปีนี้ผม52ผมก็ต้องใช้53
ใช่
เพื่อเป็นการต่อดวงชะตาเสริมดวงชะตา
ใช่
สมมุติว่าถ้าคนเกิดปีชงเราสามารถทำได้หมดไหม
จริงๆแล้วทำให้หมด
คนที่มาเนี่ยต้องบอกพ่อไหมว่าอยากมาแก้ปีชงนู่นนี่
อ๋อไม่จำเป็น
ครับ
เพราะเข้าพิธีเนี่ยมันสวดด้วยพระพุทธมนต์อยู่แล้ว แล้วก็ล้างสิ่งไม่ดีให้อยู่แล้ว
ครับ
ตอนอาบน้ำมนต์ตอนอะไรพวกนี้
ครับ
ก็คือมีแต่สิ่งดีๆวันนั้นสิ่งไม่ดีเราก็เหมือนสวดเสริมสวดไล่ออกด้วยพุทธคุณ
ครับ
พอดีเห็นใน TikTok แนะนำมาค่ะ ก็เลยดูแล้วก็เกิดความศรัทธาก็เลยมา ตอนแรกก็รู้สึกแบบกังวลเกี่ยวกับการเปิดร้านอะไรเงี้ยพอมาคุยกับพระอาจารย์ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นสบายใจขึ้นค่ะ
ท่านทักอะไรมา
ท่านก็บอกว่าทำก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ประสบความสำเร็จ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบยังไงเราก็จะทำท่านพูดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาค่ะ เราเหนื่อยมามากนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้อดทนหน่อยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการ
คือทำเป็นทำตายก็เหมือนกับบังสกุลเป็นบังสกุลตายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่เราเรียกให้กระชับ
ทำเป็นทำตาย
การทำมันคือมันมีต้องตัดผมตัดเล็บตัดอะไรไหมวะ
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ก็คือแต่ละคนก็นั่งอยู่เพราะว่าถ้าเกิดเราจะทีละคนมันช้าเราก็เลยเขียนยันเป็นผืนอย่างนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็จะครอบได้เป็นหลายๆสิบคน
ครับ
เราก็จะไวขึ้นเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วก็กลับผ้าเป็นทำเป็นขั้นแรกเลยทำตายก่อน
ทำตายให้เหมือนกับว่าให้ดวงเราอะที่มัน
ใช่สิ่งไม่ดี
ตายไปแล้วนะ
ใช่แล้วเราเกิดใหม่ในร่างเดิม
นี่คือพิธีเก่าแก่เลยเนาะ
ใช่ ใช่
นอกจากจะทำเป็นทำตายแล้วเอาผ้าคลุมแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็อาบน้ำมนต์เพื่อล้างสิ่งไม่ดีออก
โอ้นี่ จากเทปที่แล้วพ่ออูพูดแล้วขนลุกมี FC ทักมาเยอะมากอยากจะมีโอกาสได้มาอาบน้ำมนต์กับพ่อแล้วหลายๆคนเขาคอมเมนต์ก็บอกว่าโทษทีนะไม่ได้อวยนะเขาบอกว่าพ่อดูดวงแม่นมากและที่สำคัญที่สุด12 บาทเองก็ยังย้ำอยู่ว่าเหมือนเดิมอาบน้ำมนต์แล้วทำอะไรต่อครับ
อาบน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเสร็จก็มาเตรียมตัวแห่ต้นไม้ขนุนไม้คูณที่จะไปค้ำโพกันแล้วก็ไปเวียนรอบพีระมิดรอบหลวงปู่ทวดก่อน3 รอบแล้วก็มาช่วยกันค้ำก็เสร็จพิธี
ครับ ในงานนี้คือจะเริ่มเวลาตั้งแต่ 10 โมงใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วลงทะเบียนตั้งแต่เช้าเลย
เพราะว่าวันนั้นคนจะเยอะมากครับคุณผู้ชม
แล้วเนี่ย ใช่ แล้วก็10 โมงกว่าก็เริ่มพิธีแล้วรอบเดียวไม่มีรอบ2รอบ 3รอบเดียวแค่นั้น
ทำรอบเดียว แล้วจำนวนคนเป็นพันคนนะพ่อจะทำยังไงไหวฮะ
ก็ทุกปีก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่อยากจะทำให้ทุกคน ใช่ปีละครั้ง
ยังไงพ่อ
ก็คือจริงๆแล้ววันที่1 มกราของทุกปีนั้นเป็นปีใหม่ของทั่วโลก
ขึ้นปีใหม่ของทั่วโลก Happy New Year
และจุด ใช่แล้วก็ตรุษจีนก็จะเป็นวันของคนจีนของเราคนไทยจริงๆคือ15 เมษายน
เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยไม่ใช่13หรอพ่อ
ใช่ 15ถ้าปฏิทินมันจะเปลี่ยนเป็นที่15
15 เพราะฉะนั้นแปลว่าพิธีแบบนี้พ่อจัดทุกวันที่15
ใช่เมษาทุกปีปีละครั้ง
ความหมายคืออะไรหรือว่ายังไง
เอาเรื่องเอาใจวันปีใหม่ไทยไงว่าเราก็เหนื่อยมาทั้งปีแล้วจริงๆก็เหนื่อยกันทุกวันอยู่แล้วแหละแล้วก็จะมีพระประธานประจำวัด
ครับ
ที่ไปตั้งประดิษฐานทุกพิธี ก็คือหลวงพ่อดวงดีอย่างนี้
หลวงพ่อดวงดีอ๋อครับแปลว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านจะอยู่ในพิธีตลอดทุกครั้ง
ใช่ใช่
ที่หลวงปู่โค้งท่านทำพิธีอยู่
ใช่ ใช่
หลวงพ่ออุ่นใจท่านได้บอกผมว่าสาเหตุที่ต้องทำพิธีหน้าท้าวเวสสุวรรณนั้นเพราะท่านมีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นทำให้เรามีสมาธิและตามตำนานท้าวเวสสุวรรณเคยทำอาชีพพ่อค้าหลวงพ่ออุ่นใจจึงเลือกทำพิธีหน้าท้าวเวสสุวรรณเพื่อเป็นสิริมงคลซึ่งถือได้ว่าเป็นการอวยพรในช่วงปีใหม่ให้มีกำลังใจและกำลังกายในการทำงานได้อย่างราบรื่น คุณผู้ชมครับและนี่คือต้นโพที่เขาบอกว่าอายุเป็น100 ปีนะของที่วัดพ่อและนี่คือไม้ค้ำ
ใช่
เป็นพิธีโบราณไหมฮะ
ใช่โบราณ
เล่าให้ฟังหน่อยเลยพ่อคือ
จริงๆแล้วก็คือสมัยโบราณเนี่ยก็คือว่าใครดวงไม่ดีหรือดวงตกหรืออะไรเนี่ยส่วนมากเขาจะหากิ่งที่เป็นง่ามอย่างเงี้ยเอาชื่อตัวเองพันแล้วก็ผ้าสามสีเรื่องมีข้าวตอกดอกไม้หมากพลูบุหรี่ทำขันห้า
ครับ
ฝากพระให้สวดวัดเช้าวัดเย็นอะไรพวกนี้แล้วก็จะเอากลับไป
ครับ
แล้วก็มาค้ำที่ต้นไม้ใหญ่
แล้วตัวไม้เองเนี่ยต้องเป็นไม้อะไรพ่อ
จริงๆแล้วของพระอาจารย์ก็คือเป็นไม้คูณกับไม้ขนุน
ทำไมต้องเลือกไม้คูณและไม้ขนุน
ก็คือความหมายของมันเป็นมงคล
อ๋อไม้คูณก็คูณทวีคูณ
ใช่ค้ำคูณใช่
ไม้ขนุนก็ขนุนหนุนนำแล้วเผอิญว่าเราหนุน
ใช่ ใช่
ต้นโพด้วย ในพิธีเนี่ยที่เราจัดกันตรงนี้ครับส่วนใหญ่แล้วแต่ละคนเขามีอะไรบ้างภูมิ
ก็มีธูปเล่ากำลังวันตัวเอง
ครับ
ผ้าสามสีรายชื่อเทวดาประจำวันตัวเอง ทุกคนจะมีธงหมด
นะ ครับอ๋อทุกคนจะมีธงเป็นส่วนตัวเลยเป็น
ใช่วันใครเกิดวันไหนก็วันนั้นเลย
ก็จะเอากลับไปบ้านมาบูชาได้
ใช่ใช่
นอกจากมีธงนะครับมีธง
มีสายสิญจน์
มีสายสิญจน์ส่วนตัวเลย
แล้วก็มีผ้าสามสี
ครับ
แล้วก็ธูปเจ้ากำลังวันตัวเอง
อย่างเช่นผมเกิดวันพุธ
12 ดอก
พุธกลางคืน12 ดอกนะคุณผู้ชมแล้ว
แล้วก็จะมีพิเศษจากนั้นคือคนที่จำวันเกิดไม่ได้คือพระเกศ
โอ้แล้วอย่างนั้นตรงนั้นต้องทำไงครับพ่อ
ก็คือจะมีพระเกศด้วย
ในกรณีที่คนจำไม่ได้นะคุณผู้ชมครับก็จะมีพระเกศด้วยแล้วตัวธูปเองครับ
ก็คือ9พระเกศจะตก 9 ใช่
ก็คือ 9อ๋อพระเกศก็คือ 9ใช่ไหมครับ พ่อครับมาแล้วขอรางวัลให้ FC หน่อย
ได้ก็เดี๋ยวจะเป็นรูปหล่อพระอาจารย์สร้างเมื่อตอนอายุ48
เป็นอะไรครับ ฮะกติกาง่ายๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับมี2ข้อเท่านั้นเองข้อแรกเลยคุณต้องแชร์คลิปนี้ก่อนเปิดเป็นสาธารณะข้อที่2นะครับคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้เลยว่าเพราะอะไรทำไมถึงอยากได้รูปหล่อของหลวงพ่ออุ่นใจแค่นี้เองครับเดี๋ยวทางทีมงานหรือทางกรรมการวัดเขาจะมาตรวจสอบแล้วก็ได้รับคัดเลือกพร้อมจะส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะ
ท้ายที่สุดนี้พระอาจารย์ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ได้รับชมขณะนี้ก็ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันไม่เหลือวิสัยที่บุญจะบันดาลก็ขอจงพันสำเร็จขอจงพันสำเร็จและขอจงพันสำเร็จ อย่าเจ็บอย่าจนเจริญพร
และสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตมาบอกบุญใหญ่ให้กับผู้ชมรายการอีกครั้งในวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2568 วัดถนนโค้งจะมีงานประจำปีพิธีเสริมดวงต่อชะตาค้ำดวงอาบน้ำมนต์ทำเป็นทำตายซึ่งเป็นพิธีตามตำรับตำราโบราณโดยหลวงพ่ออุ่นใจนั้นจะทำเป็นปีละครั้งเท่านั้นจึงขอเชิญชวนทุกท่านให้ร่วมเข้ารับพรปีใหม่ไทยกันนะครับแล้วเจอกันในวันที่ 15 ครับสวัสดี